พระโสดาเป็นฆราวาสญาติโยมก็ได้สำเร็จมรรคผลเป็นอริยบุคคล พระสกิทาคาพระอนาคา ก็ได้สำเร็จมรรคผลได้ จิตใจเป็นพระคือมีความสำรวมรักษากายวาจาใจไว้อย่างดี เป็นพระขึ้นมาทั้งที่ไม่ได้เป็นนักบวชอะไร แต่เป็นนักบวชด้วยข้อปฏิบัติ บวชจิตบวชใจให้เป็นพระขึ้นมา จิตใจสะอาดจิตใจบริสุทธิ์นี่อยู่ตรงไหนก็สะอาดอยู่ตรงไหนก็บริสุทธิ์อยู่ตรงไหนก็เป็นพระสมบูรณ์อยู่แล้ว บางคนใน เป็นผู้หญิงไม่มีโอกาสที่จะบวชเป็นพระบวชเป็นเณรได้ก็อยากบวชเป็นภิกษุณีขึ้นมา ดูจิตใจมันนุ่งผ้าอะไร จิตใจมันห่มผ้าอะไร จิตใจมันบวชจากที่ไหน จิตใจไม่ได้นุ่งในห่มสีใดๆทั้งนั้นและไม่ได้บวชจากอุปัชฌายะอาจารย์ที่ไหน ที่จะเป็นพระสมบูรณ์ขึ้นมา สาวกของพระพุทธเจ้าเป็นพระขึ้นมาด้วยข้อปฏิบัติทั้งนั้น ผู้ที่ไม่ได้บวชเป็นพระก็อย่าไปคิดไม่มีบุญไม่มีวาสนาจะได้บวชเป็นพระ อุบาสกอุบาสิกาได้สำเร็จมรรคผลมีพระมารดาของพระพุทธเจ้าได้สำเร็จพระอรหันต์ พระราชพระพุทธบิดาของพระพุทธเจ้าได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์เป็นฆราวาสทั้งนั้น สิทธิเสมอภาคมีโอกาสได้ประพฤติปฏิบัติเหมือนกันตามสิทธิตามโอกาสที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้แล้ว เรียกว่าพระพุทธเจ้าเป็นศาสดาของโลก รายใดรายใดรายใดเอาธรรมพุทธเจ้ามาประพฤติปฏิบัติได้ผลทั้งนั้นตามผลตามกำลังของการปฏิที่ประพฤติปฏิบัตินั้น พุทโธพุทโธพุทโธไม่มีเครื่องหมายว่าเอาการบวชการไม่บวชเอามาปฏิบัติไม่มีเครื่องหมายว่าสีนั่นสีนั่นเครื่องนุ่งห่มสีนั่นสีนี้เอามาปฏิบัติไม่มี อานาปานสติก็เหมือนกัน ลมหายใจเข้าหายใจออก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 อันนี้มีเครื่องหมายไหม ว่าสีนั่นสีนี้เพศนั้นเพศนี้มีไหม ถ้าหากว่ายังสีนั่นสีนั่นเพศนี้เพศนี้มันกิเลสทั้งนั้น ระดับไหนเพศไหนๆก็ช่าง จริงจังในข้อปฏิบัติ ตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้นั้นสามารถที่จะได้ บรรลุมรรคผลทั้งนั้น สีสันวรรณะเครื่องนุ่งเครื่องห่มสีดำสีขาวสีเหลืองสีลายสีด่างอะไรก็ช่างเถอะ มันสีต่างหากนี่กิเลสมันไม่อยู่ตรงนี้ ที่มันลงไปที่จิต นี่เพราะกิเลสมันอยู่ในนี้เผามันลงอยู่ในจิตนั้น จึงว่าให้พากันเข้าใจ อยู่ตรงไหนทำให้ยิ่งอยู่ตรงไหนทำให้ยิ่ง ผลของการทำให้ยิ่งนั่นเป็นข้อปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญ